ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า กุมารดอยควงเจ้าเสือใหญ่บุกญี่ปุ่น กุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ควงแขนเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์บินคู่ลุยศึกวันชัย muaythai ซูเปอร์ไฟท์วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ณ เมืองนาโงย่า ประเทศญี่ปุ่น โดยกุมารดอยจะชิงแชมป์ว่างสมาคมกีฬามวยไทยนานาชาติ รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ที่ว่าง กับไคโตะววันชัย เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าไลฟ์สดให้แฟนมวยได้รับชมน้ำพักน้ำแรง ยอดมวยกกทลำน้ำมูลเล็กอ้ออัจฉริยะสุดภูมิใจ สร้างบ้านมูลค่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์จากน้ำพักน้ำแรงให้พ่อแม่ได้อยู่อาศัย โดยไฟล่าสุดชกกับแสงมณีได้ค่าตัว หนึ่งแสนห้าหมื่น รับเต็มๆ โดยแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเทรนเนอร์ ผู้รับแฟนมวยยินดีด้วยครับ กุหลาบดำขอระบาย กุหลาบดำโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าผมกุหลาบดำสจเปียกอุทัยขอก้มหน้าก้มตาหาเงินอย่างเดียว ใครอยากด่า ใครอยากเหน็บ อยากกัดตามสะดวก เบื่อจะเถียงเบื่อตอบโต้ พอมองย้อนไปทุกวันนี้ก็ไม่เห็นว่าชีวิตคนนั้น มันจะดีไปกว่าปากสักเท่าไหร่ ให้กำปั้นพิสูจน์ตัวมันเอง ปืนกลดวลเพชรศิลาฉีดยาครึ่งแสนก่อนชก เสียสุรัตน์ทัพทินนลินเตรียมอัดฉีดปืนกลต่อสุรัตน์ครึ่งแสน หากเอาชนะเพชรศิลาวอุรชาได้ ในการชกกันเป็นคู่เอกศึกเพชรยินดี วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ที่เวทีมวยราชดำเนิน ถึงแม้จะหยุดไปนาน สาม เดือนกว่า แต่ซ้อมต่อเนื่องตลอด ส่วนเพชรศิลาเป็นการชกไฟแรกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์จะผ่านด่านหินปืนกลได้ไหมแฟนมวยรอติดตามไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน